สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU จะพามามูพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเนื้อกะลา หลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์ในความครอบครองของนะโมเมืองราชนะครับ นะโมเมืองราชออกคลิปกับทางช่องมา เกือบสองปีแล้วนะครับพระก็ล่อยหลอหมดไปทั้งละ บานเลยนะครับก็ใครที่ดูคลิปหลังๆนะครับไม่ต้องไปตามนะครับหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับเปิดองค์ละ สามพัน บาททุกองค์เลยนะครับ เพราะนะโมบอกว่าพระไม่มีทุน ทุน ผงลงทุนไว้ให้แล้วนะครับก็ขายเอากำไรอย่างเดียวนะครับขายถูกขายแพงก็ ก็ได้กำไรนะครับนี่ เป็นพระที่นะโมนอกจากนี้แล้วก็มีพระชุด หลวงปู่
พ่อกวย
หลวงพ่อกวย นี่นะครับพระแบบนี้ดูพระเหมือนใหม่ๆนะครับ แต่เป็นพระในยุคในพระหลวงพ่อกวยนะครับ นอกจากนี้แล้วนี่ก็ยังมีพระ เนื้อ
ยาจินดามัน
ผงยาจินดามณีนะครับก็จะแบ่งปันให้ทุกคนเลยนะครับแต่ที่พิเศษสุดนะครับต้องยกให้เต่าเนื้อดินหลวงปู่หลิวนะครับ เป็นงานปั้นมือทีละองค์ทีละตัวทีละตัวนะครับนะโมมีสองตัว แบ่งมาจากพี่ชาย นะโมเปิดตัวละ สามหมื่น บาท ถ้าใครไปสองตัวนี่เลยนะครับ เอาไปเลย ห้าหมื่น บาทนะครับราคา ราคานี้ถ้าดูอีกปีหนึ่งไม่ต้องถามนะครับ คิดว่าหลังออกจากคลิปไปเนี่ยก็จะไปเหมือนกันนะครับเหมือนกับ หุ่นพยนต์หุ่นพยนต์เรียบ
เรียบเลยหมด
ไม่เหมือไม่เหลืออะไรสักตัวเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับนะโมเมืองราชถึงพระชุดนี้นะครับจะแบ่งปันในราคามีความเป็นมาอย่างไงนะครับ ถึงพระชุดท้ายๆของนะโมนะครับ อาจจะท้ายที่สุดหรือไม่ท้ายที่สุดไม่รู้นะครับเพราะว่า มีแค่นี้มีแค่ไหนขายแค่นั้นนะครับ สวัสดีครับนะโม
สวัสดีครับพี่ใจเทพครับสวัสดี
เฮ้ยถ้าขายพระหมดผมเคยถามว่าจะทำมาหากินอะไร
เอฟซี ครับผมก็นี่ครับอยู่กับไร่กับสวนเนี่ยครับปลูกกล้วยปลูกพริกปลูกถั่วอะไรกันประมาณนี้
อ่า อ่าเงินขายพระซื้อที่ได้กี่ไร่
ซื้อได้สองไร่กว่าๆใช่ครับ
สองไร่กว่า
แล้วก็ปลูกห้องแถวไว้ห้าห้อง
ๆอ่า
ปลูกบ้านไว้หนึ่งหลัง
ครับอยู่ใกล้ๆกับศูนย์พระใหญ่ชินบัญชร
ใช่ครับห่างกันประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับผมไม่ไกล
ก็ยังไปช่วยเหลืองานกันเป็นบางโอกาส
ใช่ครับ ใช่เลยครับ
ไม่ได้ไปอยู่ช่วยเหลือช่วยเหลืองานแล้ว
อ่าไม่
เพราะพระเราหมดแล้วด้วย
ใช่ครับพระเราเหลือน้อยแล้วครับ
พระเหลือน้อย
เหลือน้อย
นี่นะโมทำคลิปให้ผมมากี่ปี
นี่ก็สามปีสามปีกว่าๆแล้วครับ
ขึ้นปีที่สามหรือสามปีกว่า
สามสามปีไปแล้ว
สามปีไปแล้ว
ใช่ครับสามปี
พระหมดแน่นอน
ต้องหมดแน่นอนครับต้องหมดแน่นอน
อ่า นะโมเคยคิดจะหาพระคนอื่นมาย้อมแมวขายไหมว่าเอ้ยเป็นพระแต่
อ๋อไม่ ไม่มีครับมีแต่คนจะฝากครับคนจะฝากนะโมก็อึดอัดใจบอกว่าไม่รับฝากดีกว่า
อืม เดี๋ยวโกหกเขา
อ่าใช่ครับเดี๋ยวจะโกหกเขาแล้วถ้าเกิดว่ามันจะมีการซื้อขายผ่านเราถามว่าเวลามีปัญหามันเกิดขึ้นกับเราครับแต่คนฝากไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย
อ่ะ ครับ
เราก็จะลำบากใจเดี๋ยวเดี๋ยวบางทีมันจะเกิดการไม่ไว้ใจกันอย่างเช่นเราบอกว่าอ๋อเพิ่งจะแบ่งให้ เอฟ ซี ไปสองพันเนี่ย
อ่า
ใจเขาอาจจะคิดว่าเราขายไปสองหมื่นก็ได้
อ่า
ส่วนต่างเราไว้แต่บอกเขาว่าขายได้แค่นี้
อ่า
มันเลยเป็นเรื่องที่ไม่ไม่ไม่รับดีกว่า
ไม่รับดีกว่าหมดแล้วหมดเลยเลย
ไม่รับ หมดแล้วหมดเลยเดี๋ยวเอาของเรา
ไปทำอย่างอื่นเลย
ใช่ครับผม หมดของขายของเราดีกว่าเสียก็เสียเราเองเราต้องบริหารเอง
ครับ
ใช่ครับไปเอาคนอื่นมาจะลำบาก
เสียเสียของนโมเองเสียของนโมเองมีการขอคืนพระไหม
อ่าขึ้นครับมีนิดหน่อยครับมีมีนิดหน่อย
มีนิดหน่อย
ใช่ครับสาเหตุก็หลักๆที่ดูแล้วก็คือ เช่านโมก็ส่งภาพชัดเจนให้ดูให้ชมเลยซ้ายขวาหน้าหลังทุกอย่างแต่เวลาได้ไปแล้วเอาไปแห่ครับผม
อ่า
เอาไปแห่ก็ไม่ใช่ว่าบางคนก็บอกว่าดีนะเขาก็บอกครับแต่ไปบางคนบอกไม่ดีไม่ดี
อ่า
แต่ว่าสรุปแล้วเขาไปเชื่อคนที่บอกว่าไม่ดีมากกว่าคนที่บอกว่าดี
อ่า
อ่าใช่ก็เลย
องค์หนึ่งเนี่ยมีทั้งคนบอกดีและไม่ดี
ใช่ครับผม
แต่เขาไปเชื่อคนไม่ดี
ครับไปเชื่อคนที่บอกไม่ดี
เราต้องคืนก็คืน
ก็จะเอามาคืนครับผม
คืนเต็มไหม
ใช่ขึ้นเต็มครับขึ้นเต็ม
คืนเต็ม
นะแต่บางคนก็บอกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนพระแบบอื่นไปก็มี
อ่า
เขาก็เกรงใจเราไม่กล้าเหมือนกัน
อ่า
ใช่ครับ แต่ก็เราก็ปล่อยไม่ราคาไม่แพงอยู่แล้วครับไม่ได้อะไร อืม
นโมปล่อยแพงสุดได้องค์เท่าไหร่
แพงสุดเคยเคยปล่อยแบบแพงๆเลยก็มีอยู่ครั้งเดียวครับองค์นี้ครับพระซุ้มกองเนี่ย
อ่าเท่าไหร่
ปล่อยไปสามหมื่น สามหมื่น
องค์เดียว
ครับผมสามหมื่นห้า
อ่า
ครับผมเวลาเราเราก็เวลาเราจะปล่อยแพงเราก็เราก็เกรงใจครับไม่กล้าพูดราคาแพงๆกับลูกค้าเลย
เพราะพระเราไม่มีทุน
ครับผมฮะเราไม่มีทุนเราก็เราก็คิดเอาเองเนี่ยว่าอยากจะปล่อยเท่าไหร่
อ่า
ครับผมมันอยู่ที่ตัวเรา
อย่างอย่างเต่าเนี่ยนะครับ เต่าไม่มีทุนนะครับคิดเอาเองแต่อยากจะปล่อยสามหมื่น
อืม อยากจะปล่อยสามหมื่นครับ
ให้อยู่ให้อยู่ถ้าไม่ถ้าปล่อยไม่ได้เขาอยู่เฝ้าบ้าน
เอาบ้านใช่ครับก็ใจคิดว่าอย่างเงี้ยว่าจะเอามาไว้ประดับ
อ่า
ประดับที่บ้านใช่
อ่า เป็นเป็นที่บูชาที่บ้านอันนี้เต่าหลวงปู่หลิวแน่นอน
อ่าเป็นที่ใช่ครับไว้บูชาที่บ้าน แน่นอนครับผม
เฮ้ยเฮ้ยถ้ามีคนทำเก๊ว่ะ
มีไหมโอ้ถ้าทำแล้วจะทำเหมือนไหมครับ <laughs> อันนี้อายุก็นานนะครับ
อ่า นี่เหมือนไม้แกะสลักเลยนะครับแต่เป็นเนื้อดิน
อ่า ใช่เหมือนไม้เลย
น่าจะเป็นเนื้อดินเผาด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ
นโมพระแบ่งมาเอาคืนมามาขอจากพี่ชายหรือพี่สาวมาหมดยัง
มันมันไม่ใช่ว่าจะหมดหรอกครับมันก็ไม่หมดหรอกบางทีบางอย่างเราก็ไม่รู้เขาเก็บไว้ที่ไหนครับ
อ่า
<laughs> ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าเขาเก็บไว้ที่ไหน
ใช่ครับบางทีเขาก็บอกเราไม่หมดหรอกเขาก็แต่เขาไม่ได้เล่นพระนะครับเขาแค่เก็บไว้เป็นห้องเป็นห้องพระของเขา
อ่า
ใช่ครับ
นี่ก็ขอมาเกือบหมดแล้ว
เออเยอะครับเยอะเอาน้ำมอมาเยอะมากเยอะมาก
ครับ เยอะจนกว่าจนที่ซื้อที่ดินหรือ
ใช่ ครับผมใช่ใช่
อันนี้เป็นมรดกตกทอดที่ดี
อ่าใช่ครับ
นโมฝากข้อคิดให้กับคนที่ได้พระมาเป็นสมบัติหน่อย
ครับผมใช่ใช่ว่าใครถ้าเกิดว่า เอฟ ซี ครัวจันทร์ท่านใดถ้ามีพระอย่ามองว่าสิ่งของสิ่งนั้นไร้ค่าหรือไปเชื่อไปเชื่อคนที่แบบว่ามาสวดมาว่าของของเราไม่ดีเนี่ยครับ อ่าอย่าไปเชื่อเขาเมื่องั้นเวลาเราไปเชื่อเขาเนี่ยเราจะสูญเสียของที่ดีๆอาจจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เก็บไว้ให้เรา
อ่า อ่า
บางครั้งครับมันเอามาแปลมาเป็นทรัพย์สิน ที่แบบว่าอาจจะเยอะอาจจะใหญ่อาจจะมากกว่าของนโมก็ได้
อ่า
ใช่ครับอาจจะมากกว่าซื้อที่ปลูกบ้านอะไรก็ได้
อ่า
ใช่ก็ให้เห็นคุณค่าแล้วก็พยายามอย่าไปเชื่อในการแบบแบบกลลวงครับอ่าดูตำหนิแบบนู้นของแท้ต้องเป็นอย่างนี้ตรวจพระเราให้เราใจเสียก่อน
แล้วทำให้เราต้องเทขาย
อ่า ใช่ทำให้เราเทหายแล้วก็มองของเราไม่มีค่าเพราะไปเชื่อเขาแต่ความจริงแล้ว
ครับ
อาจจะมีค่าก็ได้นะครับมันอยู่ที่วิธีการ
นโมไม่มีชื่อเสียงแล้วทำไมถึงขายได้
แล้วก็
เพราะแต่เพราะนโมก็ขายพระไปนานเหมือนกันนี่
อืม ไม่นานครับแต่ก็ถือว่านโมโตเร็วครับนโมก็คงก็มีหลายคนบอกว่านโมอาจารย์ใหญ่ก็บอกว่านโมโตเร็ว
ครับ
<laughs> โตเร็วก็คือว่าสร้างมาได้ขนาดเนี้ยก็ถือว่าเยอะเลย
ครับ
มันก็บวกด้วยหลายอย่างนะครับอย่างเช่นถ้าเราได้เงินมาเนี่ยเราก็ต้องแบ่งไปทำบุญบ้างไม่ใช่ว่าเอาไปเล่นการพนันเอาไปเอาไปอะไรเนี่ยที่เขาชอบเล่นเล่นกันไปเที่ยว
อ่า อ่า ไปเที่ยวเตร่หาความสุขใส่ตัวเนี่ย
อ่าไปเที่ยวเตะใช่ครับผมยัง
แต่ของนโมนี่ถ้าได้มาต้องทำบุญ
ทำบุญทำบุญส่วนทำบุญนี่สำคัญเลยเพราะว่าเราเราเกี่ยวกับอาชีพพวกเนี้ยค้าขายวัตถุมงคลใช่ไหมเราก็มีความเชื่อของเราใช่ไหมว่าของเรา เราก็ ทำบุญกรวดน้ำให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้แบ่งปันออกไปเนี่ยไม่ได้เป็นการลบหลู่อะไรเงี้ย
ครับ
เราก็อธิษฐานเอาใช่ครับ
ให้นโมแปะลงสีเสียดายไหม
ไปลงสี
เพราะมันไปเร็วเสียดาย
โอ้ทุกวันนี้ยังมีคนถามอยู่เลยครับ
อ่า
ถามมาแปะมีไหมแบ่งแปะให้หน่อยเถอะ
แปะ แปะลงสีหุ่นพยนต์
ครับผมใช่คุณพยนต์เนี่ยโอ้โหประสบการณ์ดีจริงๆเลยครับ
ไม่ต้องถามแล้วนะครับไม่มี
ไม่มีครับไม่มีหมด
ไม่มีแล้ว
ครับไม่มีแล้วหมดเลย
ดีนะผมขอไปตัว
<laughs> ครับผม
พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้ยังเก็บไว้นะครับไม่ได้ขายกินนะครับ
ครับผม ครับผมใช่
ไอ้นโม
ครับ
อาจารย์รักเขาจะทำหุ่นพยนต์เหรอ
อาจารย์รัฐจะทำหุ่นพยนต์ใช่ครับแล้วตอนนี้อาจารย์รัฐทำหุ่นพยนต์อาจารย์รัฐใช้งานได้เลยครับขนาดว่าลงจากรถแล้วเขาเห็นคนนั่งอยู่ในรถอีกคนหนึ่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะอาจารย์อาจารย์เดี๋ยวนโมจะมาช่วยเปิดอาจจะช่วยอาจารย์รัตน์
แล้ว ครับผมใช่แล้วอาจารย์รัฐเดี๋ยวช่วยหาเงินให้หน่อยสักแสนหนึ่งต้องการเอามาสร้างโดมเอามาสร้างนู่นสร้างนี่ มีคนโทรมาเลยครับผม ให้ไปช่วยงานเราก็ได้เงินตามนั้นจริงๆเลย
เอาหุ่น
ใช่ขนาดนั้นเลยครับผม
นี่ก็คือหุ่นพยนต์สำนักใกล้นี่ใกล้นี่นะครับ
ใช่ครับใช่
ของอาจารย์รัตน์
ได้ผล เรียกว่าไอ้ย่ามแดงครับ
ไอ้ย่ามแดง
ไอ้ย่ามแดงเจ๋งมาก
หุ่นพยนต์เออ เดี๋ยว
ครับผม
นโมก็อาจจะช่วยมามาประชาสัมพันธ์
อ่าใช่ครับ
อาจารย์รัตน์มาด้วย
ครับ
ว่าคืออันนี้ใช้ดีจริงใช้ดีจริง
ใช้ดีจริงครับใช้ดีจริง
นโมทำไมไม่คิดขายพระใหม่บ้างอ่ะ
พระใหม่ ก็ก็ต่อไปอาจจะเป็นเช่นนั้นครับ
อ่า
<laughs> ต่อไปอาจจะเป็นเช่นนั้นถ้าเราหมดหมดเราหมดแล้วเราหมดของเก่าแล้วเราก็จะเอาของใหม่ แทน
คือจะไม่เอาพระที่ของคนอื่นมายัดไส้แน่นอน
อ่าครับผมใช่ใช่แล้วอาจจะเป็นเป็นพวกอย่างเช่นพวกคดก็ได้
อ่า
คดคดอะไรนะ
คดขนุน
คดขนุนอะไรเงี้ย
แล้วนโมมี
ก็เนี่ยต้นเนี่ยครับที่ว่าห้าสิบกว่าปีเนี่ย
ต้นที่ไหน
ต้นอยู่หน้าบ้านที่นโมมาซื้อที่ดินไว้
ที่ต้นนี้มีคดเหรอ
มีคดครับผมโอ้ได้ขุดมาสิบกว่าอาจจะไม่ได้มาครับผม
มีมีตอนนี้ไหม ยังมีเปลือกอีกไหมยังมีเปลือกอยู่ไหม
ยังเอามา ครับมีครับมี
อ่ะ
ก็แค่เอามาแล้ว
เป็นหินไหม
ไม่เป็นหินครับแต่เป็นคดคดแบบว่าปลายมันจะแหลมๆอ่ะจริงๆน้ำโมก็ไม่รู้นะครับตอนนี้มีคนเขาบอกมา
อ่า
ตอนนี้โอ้โหเขาบอกว่านี่มันต้นต้นคดเลยเพราะว่ามันได้สูตรโบราณนี่ครับคือว่าฟ้าผ่าตายจากห้วนลงมา
อ่าต้นเนี้ยนะ
ครับครับผมแล้วอายุนี่ไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีเพราะว่าที่ตัดต้นนี้ตัดไปแล้วครับ
อ่า
กัดข้างในตรงกลางนี่เป็นแกนแกนแดงเป็นเนื้อ
อ่า เออแล้วมันมันแล้วต้น ต้นตายไปตัดไปหมดแล้ว
ครับผมตัดตัดแล้วตัดไม่รู้ครับมารู้มาดูคลิปเอาที่หลังเขาบอกว่าขายต้นละหนึ่งล้านบาท
อ่า
ครับผมเป็นต้นฟ้าผ่าตามสูตรเลย โหไม่งั้นนโมได้ที่คืนเลยครับแล้วขายต้นต้นขนุนต้นเนี้ย
อ่า
ได้ล้าน
ตอนนี้ตัดไปแล้ว
ครับผม
ไม้ก็ไปเผาฟืน
ก็ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆก็เก็บไว้ครับแต่ถ้าเป็นส่วนอื่นน่ะที่มันเละๆไปก็ทิ้งไปแล้วเพราะเราไม่รู้ไงครับความไม่รู้เนี่ยก็เหมือนพระเนี่ยครับความไม่รู้เนี่ยครับ
อ่า อ่าเหมือนกับคดขนุนก็มี
ใช่ครับตอนนี้ก็
ตัดต้นตัดต้นทิ้งไปแล้ว
ครับผมตัดต้นทิ้งแล้ว
แล้วไปขุดเจอเม็ดมัน
ครับผมขุดตอนแรกก็เอาแต่ข้างบนตบแล้วตอนนี้ให้คนขุดรากครับเขาจะเอารากมาทำโต๊ะกลายเป็นว่าที่รากก็มีคดอยู่ ครับผมตอนนั้นได้ใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งมาอีกครับ
อ่า
ใช่ครับ
มีเปลือกขนุนค้างไว้
อ่าครับผมมันก็มันก็เป็นคดทิ่มลงไปเป็นหัวงัดออกมาปุ๊บมันจะเป็นปลายแหลมๆมันรากครับ
ครับ อ่า
ใช่
คือไปดูใน Facebook ของนโมนะครับจะโพสต์ไว้เปิดเม็ดเท่าไหร่
อืม ยังไม่ได้เปิดเก็บไว้เฉยๆเลยครับยังไม่ได้ยังไม่ได้เผยแพร่ไปเลยครับผม
อ่า อ่า
ใช่เขาว่ามันเป็นของทนสิทธิ์มันเป็นมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว
ครับ
ครับผมแล้วก็หาดูได้ยากครับ
อ่ามีกี่เม็ด
มาก็ประมาณสิบกว่าเมตรเลยครับผม
สิบเม็ดเปิดเม็ดละล้าน
ใช่ โอ้โห เอาขนาดนั้น
แต่ในนั้นมีของผมมีห้าแสนนะ
<laughs> ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวติดมาแบ่งปันให้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเม็ดหนึ่งนะ
ได้เลยครับได้เลย
ขอขอไปใช้ขอไปขายเพื่อเอาเงินไปใช้และจะเปิดเม็ดละล้าน
<laughs> ครับผม
ให้ให้เจ้าของเม็ดหมื่นเดียว
ให้เจ้าของหมื่นเดียว <laughs> ครับ
เฮ้ยเสียดายเลยตัดแล้วเสียดายเลย
ตัดแล้วเสร็จได้มาดูที่หลังไงมาดูคลิปที่หลังคนที่ออก YouTube ไปครับผมบอกว่าเนี่ยต้นเนี่ย ล้านหนึ่งมีคนมาจองวัดวัดเขาชอบนะครับ
อ่า
วัดนี้คือว่าต้นเนี้ยมีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งต้นเลย
อ่า
เอาไปทำเป็นมวลสารไปเป็นอะไร
เฮ้ย
พวกขนุน
ท่อนมันยังอยู่ไหม
ท่อนอยู่ครับปันวางอยู่หน้าบ้าน
ให้เก็บไว้ดีหน่อยนี่
ครับผมใช่
ไม่ไม่
ก็มีหลายบางอย่างคนที่เขารู้สรรพคุณอย่างเช่นอาจารย์รัฐขอไปท่อนหนึ่งตอนนี้เอาไว้ติดกับพระพุทธเลยครับไปไว้นี่เลย
อาจารย์รัฐที่อยู่สำนักสงฆ์
ครับผมใช่ขอไปขอไปหนึ่งท่อนครับ
ตรงนี้ ขอไปหนึ่งท่อน
ใช่ครับ
นี่นะครับบ้านคนดูให้ดีๆนะครับเสียดายเหมือนกัน
เสียดายครับเสียดาย
ให้ตัดตัดตอนที่ยังต้นเด็กๆอยู่ไหม
ตอนอ่าใช่ครับตัดตอนต้นต้นมันยังตายไม่หมดตอนตายพายมาครึ่งต้นแล้วครับ
อ่า
ใช่แต่นี่เราเรามาตั้งศาลพระภูมิไงมันจะบังครับมันบังบ้านเราดูมองดูแล้วมัน
อ่า
ก็เลยต้องตัดไปความจริงแล้วมันมีคดคดคดไอ้เขาเรียกว่าปลวกปลวกอยู่ใต้ต้นขนุนนะครับความจริงนโมมาใหม่ๆนโมโอ้โหดีเลยเขาเรียกว่าปลวกขนุน
อ่า อ่า
อ่าตอนนี้เขาว่าปลวกปลวกมันลื้อไปครับมันสูงเลยครับสูงกว่าเกือบเมตรเมตรยี่สิบเลยสูงมากเลย
ครับ
ตอนนี้ปลวกมันลึกมันลื้อไปอ่ะมันตายไปก็คืออาจจะเป็นเพราะเราฉีดยาที่ดินยาฆ่าหญ้าปลวกก็เลยหนีไปครับ ก็เลยตอนนี้ปลวกหายแล้วก็เลยตัดต้นเลย ตัดต้นไปด้วยเลย
นี่นะครับของดีใกล้ตัวแต่ของดีที่สามารถแบ่งปันได้ก็คือเหล่านี้เลย
ใช่ อ่านี่ครับใช่ครับ
นี่นะครับเฮ้ยนโมเคยเสียดายกับของดีไหมว่า ไม่น่าขายผิดราคาเลยผิดเปิดเผยไปแล้ว
อ๋อไม่ไม่ ไม่ครับนโมเป็นเขาเรียกว่าส่วนมากนโมปล่อยวาง
ครับ
นโมจะไม่ค่อยไปยึดติดกับพวก อะไรแบบเนี้ย
ไม่เสียดายกับของที่ขายที่ที่ทำได้
ไม่เสียดายใช่ ใช่เราแบ่งด้วยความบริสุทธิ์ใจเราก็โอเค
ครับ
ก็สบายใจ
นี่นะครับนโมอาจจะเปลี่ยนแปลงไปขายพระใหม่
ครับ ครับผม
จะเอาของอาจารย์รัฐที่อยู่สำนักสงฆ์ใกล้ๆมาขายก็ได้
อืม ใช่ครับผม
อ่า
ถ้านโมคิดเสียดายอยู่มันก็เรียกว่ามันจะเกิดความโลภครับ
อ่า
มันโลภแบบนี้มันจะหวงของหวงของก็เอาออกไม่ไม่เอาไม่ต้องออกมาแบ่งปันเลยนะ
ครับ
ถ้าอ่าถ้าเราไปหวงเนี่ย ใช่
นี่ครับนโมอ่าโพสต์โดยใน เฟซบุ๊ก นะโพสต์นโมทุกวันนะ
มาส่วนมากเกือบทุกวันเลยครับ
ก็ไปดูใน เฟซบุ๊ก นโมเอง
ครับ อ่าครับผม
ถ้าอยากจะดูภาพชัดๆนะครับ
ครับผมใช่
ก็คือแบ่งปันไปดู เฟซบุ๊ก ของนโมบางทีก็ทำคลิปสั้นๆปล่อยเหมือนกัน
ใช่ครับผมเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวนโมให้ดู เฟซบุ๊ก หน่อย
ครับ
เดี๋ยวเผื่อ เอฟ ซี จะได้เข้าไปติดตาม
ชื่อใส่คำว่านโมเมืองราชไปเลย
นโมเมืองราชใช่ครับ
ครับผม เป็น เฟซบุ๊ก ของนโมโดยตรงเลยนะครับ
ครับผม
ก็จะมีการโพสต์โพสต์
นี่ครับ เฟซบุ๊ก นะโมเมืองราชนะครับ
สะกดตามตามชื่อนี้เลยตามชื่อตามชื่อภาษาไทยเลยนโมเมืองราช
ตามชื่อภาษาไทยเลย ใช่ครับผมอ่าครับ
ก็จะโพสต์ทุกวัน
ใช่ครับผม
อ่าโพสต์อ่าวันนี้โพสต์พระสมเด็จโพสต์พระสมกร
เห็นไหม ภาพภาพนโมจะพิจารณาวิเคราะห์ได้เลยไหมครับมันจะชัดเจนมากเลย
อ่า อ่านี่ใช้กล้องอะไรถ่าย
กล้องซัมซุงครับ
ซัมซุงนะครับ
ซัมซุง
ก็พิจารณาขยายพิมพ์เอาได้เลยตามนี้เลยนะครับ
อ่าชัดเจน ครับผมใช่ครับเห็นไหมภาพชัดทุกองค์ครับ
ครับภาพชัดทุกองค์นะครับ
อ่าก็ไปเจาะดูได้นะครับนะโมเมืองราชขายทุกวัน
นะโมเมืองราชนะครับที่ทางช่องไม่ได้ทำนะครับเพราะว่ามาคนเดียวลดต้นทุนนะโมนะโมก็ทำอยู่ที่คนนี้คนเดียว
ครับผม ใช่ครับ อ่ายังไงครับ
อยู่บ้านเนี่ย
เอาอยู่คนเดียวครับอืม
อ่า
ใช่อยู่คนเดียว
นี่นะครับขอบคุณนะโมนะครับที่
ครับผม
สนับสนุนทางช่อง ก็ส่วนจะไป ทำอะไรต่อนะครับทางช่องก็จะ นำมานำเสนอนะครับแต่เอาพระคนอื่นมาขายไม่ทำแน่
ไม่เอาเลยครับ ใช่
ต้องรับผิดชอบให้เขาเก๊แท้เราเก๊แท้เราเถียงไม่ได้ไม่เต็มปาก
ใช่ต้องรับผิดชอบ ครับไม่เต็มปากแล้วเราก็ เรื่องไม่ดีจะเข้าเราด้วยอ่ะ
ครับ
ก็เหมือนที่บอกครับเราขายให้สองพันบอกใจเขาไปคิดว่าเราขายสองหมื่นแล้วก็เอาเราไปนินทา
ครับผม
ไปพูดกับคนอื่นยาวเลย
เดี๋ยวอยู่อยู่แบบอยู่แบบอยู่แบบพอพอเพียงแบบนี้ดีกว่า
ไม่สบายใจ <laughs> ใช่ครับใช่
ขอบคุณนโมเมืองราชนะครับแล้วก็
ขอบพระคุณมากครับ
ข่าวคลิปถัดไปนะครับ ก็จะคุยถึงเรื่องคด
อ่าอาจจะเป็นพวก
อีกประมาณเดือนหรืออ่า
ครับผม
แล้วก็อาจจะมีวัตถุมงคลของอาจารย์รัตน์
ครับผมใช่ก็
เพราะอาจารย์รัตน์เป็นวัตถุมงคลสร้างใหม่ที่อาจารย์อ่านโมคุ้นเคยกัน
ครับผมใช่
นี่นะครับขอบคุณนโมครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ครูอาจารย์ครับ